ในพอดแคสต์ episode นี้นะครับผมจะพูดถึงเทคนิคการเลือกหนังสือกฎหมายยังไงให้เหมาะกับตัวเรานะครับก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่าหนังสือกฎหมายนะครับกับเด็กนิติเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่คู่กันอยู่แล้วใช่ไหมคือเด็กนิติทุกคนนะครับยังไงก็ต้องอ่านหนังสือนะครับแต่ทีเนี้ยบางคนก็จะมาถามผมว่าเฮ้ยซื้อหนังสือกฎหมายเล่มไหนอ่านดีนะครับก็มันก็เลยเป็นที่มาของพอดแคสต์ episode นี้นะครับว่าผมก็เออมันก็จริงนะครับเพราะว่าถ้าบางคนที่เพิ่งมาเรียนกฎหมายเลยนะครับแบบเป็นเป็นมือใหม่เลยนะครับก็คือแบบไม่มีความรู้พื้นฐานกฎหมายเลยนะครับถ้าไปเจอหนังสือบางเล่มที่แบบอ่านค่อนข้างยากนะครับที่รายละเอียดมันเยอะเนี่ยบางทีอ่านไม่เข้าใจอ่านแล้วงงแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีวิธีการเลือกหนังสือที่แตกต่างกันไปตามแต่ระดับความรู้ของเราความรู้พื้นฐานเนี่ยของเรานะครับถ้าคนที่เข้ามาเรียนใหม่ก็ควรที่ต้องเลือกหนังสืออีกแบบนึงนะครับคนที่เรียนมานานแล้วมีความรู้ความเข้าใจพื้นฐานหมดแล้วก็เหมาะกับการเลือกหนังสืออีกแบบนึงแล้วนะครับซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนะผมจะรวบรวมเอามาให้ในพอดแคสต์ episode นี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเทคนิคการเลือกหนังสือกฎหมายให้เหมาะกับตัวเราเนี่ยนะครับมีวิธีการเลือกยังไงบ้างนะอันนี้สำหรับคนที่เรียนกฎหมายนะสำหรับเด็กนิติที่เรียนกฎหมายทุกคนนะครับข้อแรกนะครับก็คือให้เราเนี่ยเริ่มจากการเลือกหนังสือ ของมหาลัยก่อนนะครับใครที่เรียนกฎหมายนะครับเด็กนิติคนไหนนะไม่ว่าจะเรียนมหาลัยไหนก็ตามนะครับพยายามอ่านหนังสือนะอันดับแรกนะพยายามเลือกหนังสือ ของมหาลัยของเราก่อนสมมุติว่าผมเรียนรามอย่างเงี้ยผมก็จะเลือกหนังสือแบบของมหาลัยก่อนเป็นอันดับแรกนะผมจะซื้อหนังสือพวกนี้นะครับแล้วหนังสือของมหาลัยมันก็ราคาไม่แพงด้วยไงนะครับแล้วอาจารย์ก็เขียนดีนะครับส่วนใหญ่เลยนะของมหาลัยผมอ่านมาแทบทุกเล่มที่อ่าที่มีของมหาลัยนะครับที่ผมได้เรียนเนี่ยผมอ่านแทบทุกเล่ม อาจารย์เขียนค่อนข้างเข้าใจง่ายนะครับแล้วก็เป็นการเขียนที่เหมาะกับมือใหม่ด้วยเหมาะกับคนที่แบบไม่รู้กฎหมายมาก่อนแล้วมาอ่านก็เข้าใจได้นะครับอันนี้ส่วนตัวผมนะนะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่าอ่านยากอะไรอันนี้ก็แล้วแต่คนเพราะฉะนั้นอย่างแรกผมอยากให้ทุกคนเลือกจากหนังสือของมหาลัยก่อนไม่ว่าทุกคนเรียนมหาลัยไหนก็พยายามเลือกหนังสือของมหาลัยนั้นนะครับเป็นอันดับแรกนะเพราะว่าอะไรนะเพราะหนังสือของมหาลัยนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมมองว่าหนังสือของมหาลัยเนี่ยอาจารย์ที่เขียนหนังสือของมหาลัยเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเขาเขียนให้กับนักศึกษาที่เรียนในระดับปริญญาตรีอยู่แล้วนะครับหรือแม้แต่เรียนในระดับอื่นจบไปแล้วมันก็อ่านได้นะเพราะความรู้พวกนี้มันมันก็เป็นความรู้พื้นฐานนะครับที่มันก็ไม่ใช่แค่พื้นฐานหรอกของมหาลัยมันก็ค่อนข้างลึกในระดับหนึ่งนะแต่สิ่งที่สำคัญเลยในการที่ผมแนะนำให้ทุกคนเลือกหนังสือของมหาลัยเป็นอย่างแรกก็คือหนังสือของมหาลัยเนี่ยนะครับ มีแนวโน้มที่เราจะอ่านแล้วตรงกับข้อสอบที่จะออกเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเพราะอาจารย์เนี่ยส่วนใหญ่อาจารย์เวลาเขาสอนเนี่ยอาจารย์ก็จะอ้างอิงการสอนของตัวเองเนี่ยนะครับจากในหนังสืออยู่แล้วหนังสือของมหาลัยนะเป็นหลักอยู่แล้วนะครับและอาจารย์ก็จะออกข้อสอบในส่วนที่ตัวเองสอนนะครับเพราะนั้นมันก็เลยสอดคล้องกันอ่ะทุกคนลองจินตนาการนะ หนังสือเนี่ยจะเป็นเหมือนสิ่งที่อาจารย์อ้างอิงในการสอน นะครับ ข้อสอบอาจารย์จะออกตามที่ตัวเองสอน เพราะนั้นสุดท้ายแล้วข้อสอบที่อาจารย์ออกอ่ะก็มักจะไม่เกินจากหนังสือของมหาลัยอยู่แล้วนะนี่คือข้อแรกที่ผมอยากให้ทุกคนเลือกหนังสือของมหาลัยก่อนเลยนะครับเป็นอันดับแรกนะอย่างที่สองนะครับที่ผมอยากให้ทุกคนดูตามมาในการเลือกหนังสือก็คือ ให้เราเนี่ยเลือกหนังสือที่อาจารย์ผู้สอนเนี่ยเป็นคนแนะนำนะครับบางครั้งเนี่ยอาจารย์เขาก็แนะนำให้เราอ่านหนังสือของมหาลัยอยู่แล้วล่ะแต่ในบางทีเวลาเราเข้าไปเรียนวิชาใดวิชาหนึ่งนะครับอาจารย์เขาก็จะแนะนำหนังสือเล่มนู้นเล่มนี้ของอาจารย์ท่านนู้นท่านนี้ที่เขียนนะครับแบบนี้หนังสืออะไรก็ตามที่อาจารย์พูดมาแนะนำมาพวกนี้เราสามารถหาอ่านได้หมดเลยนะเพราะการที่อาจารย์แนะนำก็คืออาจารย์เขากรองมาให้เราเรียบร้อยแล้วโอเคหนังสือเล่มนี้เหมาะกับนักศึกษานะครับเพราะฉะนั้นหนังสืออะไรก็ตามที่หนึ่งของมหาลัยสองอาจารย์ที่มหาลัยแนะนำนะครับนี่คือหนังสือที่เหมาะกับเด็กนิติที่ควรต้องอ่านมากๆนะครับเป็นอย่างแรกเลยเนาะอ่ะอันนี้เป็นข้อแรกที่ให้ทุกคนแบบยึดไว้ก่อนเลยว่าถ้าคิดแล้วไม่ออกเอาหนังสือของมหาลัยก่อนเป็นหลักโอเคไหมนะครับอ่ะต่อมาข้อที่สองนะครับก็คือให้เราเลือกหนังสือเล่มที่อ่านง่ายนะครับแล้วก็เข้าใจได้เร็วคือหนังสือกฎหมายนะครับอาจารย์คนที่เขียนหนังสือกฎหมายเนี่ยก็มีหลายคนมากมีหลายเล่มมากนะครับอาจารย์บางคนก็เขียนแบบเออเข้าใจง่ายอ่านง่ายนะครับบางคนก็ต้องยอมรับว่าด้วยสำนวนเขียนแรงต่างนานานะครับบางคนก็อ่านเข้าใจยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี้ยทุกคนต้องลองดูของตัวเองเลยนะครับถ้าเป็นไปได้ลองหยิบหนังสือกฎหมายพวกนี้ลองอ่านดูก่อนก็ได้นะครับว่าเฮ้ย อันไหนที่เข้าใจง่ายอันไหนที่เข้าใจยากนะครับผมแนะนำคร่าวๆอย่างนี้แล้วกันอันนี้ส่วนตัวผมนะหนังสือกฎหมายที่เข้าใจง่ายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหนังสือกฎหมายที่ บอกภาพรวมบอกประเด็นแล้วค่อยๆแตกรายละเอียดแบบเป็นลำดับนะครับอันนี้จะเป็นหนังสือกฎหมายที่ส่วนตัวผมเข้าใจง่ายเช่นสมมุติว่าเราอ่านหนังสือวิชาหนึ่งอ่ะเป็นวิชาอะไรดี เป็นวิชานิติกรรมก็ได้สมมุติเราอ่านหนังสือวิชานิติกรรมส่วนตัวผมหนังสือส่วนใหญ่ที่ผมอ่านแล้วผมเข้าใจได้แบบง่ายๆก็คือหนังสือที่ อันดับแรกจะบอกโครงสร้างภาพรวมของวิชาก่อนว่าเฮ้ย นิติกรรมเนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างอ่ะบอกงี้ก่อนแล้วค่อยๆลงไปที่รายละเอียดนะเช่นอ่ะมาตราหนึ่งสี่เก้าพออธิบายถึงมาตราสี่สิบเก้าปุ๊บมีการแยกองค์ประกอบของหนึ่งสี่เก้ามีการไล่อธิบายแต่ละองค์ประกอบและสุดท้ายมีการยกตัวอย่างในแต่ละองค์ประกอบนั้นนะครับหนังสือที่อธิบายแนวๆนี้นะครับส่วนตัวผมอ่านแล้วเข้าใจง่ายนะซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนถ้าอ่านแบบเดียวผมก็น่าจะเข้าใจง่ายเหมือนกันนะครับส่วนหนังสืออะไรบ้างที่ผมอ่านแล้วผมรู้สึกแบบเออยากว่ะคือหนังสือที่ไม่ได้มีการแบบบอกภาพรวมมาก่อนอย่างเช่นคำอธิบายเรียงมาตราจริงๆคำอธิบายเรียงมาตราเนี่ยเข้าใจง่ายนะครับแต่เข้าใจง่ายในกรณีที่เราเนี่ยมีพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ สมมุติว่าผมแบบมีพื้นฐานในกฎหมายเรื่องนี้อยู่แล้วแล้วผมไปอ่านคำอธิบายเรียงมาตราอันนี้จะเข้าใจง่ายมากแล้วก็ดีด้วยเพราะเราสามารถที่จะเปิดไล่เรียงไปในจุดที่เราไม่เข้าใจได้เลยนะมีมาตราไหนที่เราไม่เข้าใจนะครับเราก็เปิดไล่เรียงไปในจุดนั้นได้เลยอ่ะนะครับอย่างเช่นกฎหมายอาญาเล่มนี้นะครับกฎหมายอาญาเล่มนี้นะครับของอาจารย์สารัตน์นะครับซึ่งก็เป็นคำอธิบายเรียงมาตรานะครับอีกหนึ่งเล่มนะซึ่งหนังสือเล่มนี้ถามว่าดีไหมดีนะครับดีมากนะแต่ผมมองว่าส่วนตัวผมนะผมมองว่าถ้าคนไม่มีพื้นฐานเลยมาอ่านนะครับ อาจจะมีบางจุดที่แบบมันประติดประต่อไม่ถูกว่าว่าเรื่องนี้มันมาจากไหน เรื่องนี้มันโครงสร้างภาพรวมของอาญามันเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็จะเข้าใจยากในส่วนของคนที่เป็นมือใหม่หน่อย แต่ถ้าใช้เป็นหนังสืออ่านเสริมแบบนี้คือดีโอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นหนังสือกฎหมายประเภทหนึ่งนะครับ ที่ถ้ามาอ่านใหม่ๆเลยสำหรับผมผมจะเข้าใจค่อนข้างยาก ถ้าเป็นคำอธิบายเรียงมาตราแบบนี้ หรืออีกกรณีหนึ่งคือหนังสือที่อธิบายไปเรื่อยๆ โดยที่ผมไม่รู้ว่าอาจารย์กำลังอธิบายเรื่องอะไรอยู่ ไม่ได้มีการบอกชัดเจนว่าเฮ้ยมาตรานี้คือคือหนังสือที่แบบที่ไม่ได้มีการอธิบายชัดเจนว่า อาจารย์กำลังพูดอยู่ในมาตราไหนอยู่นะครับ แบบอธิบายไปเรื่อยๆไล่อธิบายไปเรื่อยๆแบบไม่มีแบบ อ่าชัดเจนในหลักเกณฑ์ของของแต่ละมาตราที่อาจารย์กำลังอธิบายอยู่นะครับ อันเนี้ยส่วนตัวผมจะเข้าใจยาก ซึ่งไอความเข้าใจง่ายเข้าใจยากเนี่ยผมแนะนำว่าทุกคนเนี่ยลองอ่านของตัวเองดูก่อนนะผมแนะนำหนังสือของมหาลัยเนี่ยมันโอเคที่สุดแล้วนะครับ แต่ถ้าไม่โอเคนะลองดูว่าอันไหนที่มันจะทำให้เราอ่านแล้วเข้าใจง่ายขึ้น ถ้าทุกคนอ่านหนังสือของมหาลัยแล้วแบบนี้อันนี้กฎหมายอาญาสองนะครับ อันนี้เป็นเล่มที่ผมอ่านจริงๆตอนสมัยเรียน ซึ่ง กฎหมายพวกนี้นะครับหนังสือของมหาลัยเนี่ยผมอ่านแล้วผมเข้าใจใช่ไหมครับแต่ผมก็จะซื้อพวกคำอธิบายเรียงมาตราเนี่ยอย่างเช่นของอาจารย์เนี่ยอย่างเช่นเล่มนี้นะครับผมก็จะซื้อไว้เพื่อที่เวลาที่ผมอ่าน หนังสือเล่มหลักของมหาลัยไม่เข้าใจ ผมก็จะไปเปิดตรงมาตรานั้น แล้วอ่านเสริมตรงมาตรานั้น ก็จะทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับพวกนี้คือถ้าเป็นเรียงมาตราเนี่ยผมแนะนำว่าให้ซื้อเสริมเอาไว้อ่านเสริมนะครับ ประมาณนี้เป็นต้นนะ ซึ่งอันนี้ก็คือข้อที่สองนะครับให้เราเลือกหนังสือที่อ่านเข้าใจได้ง่ายนะครับ ประมาณนี้เนาะต่อมานะครับ ข้อที่สามก็คือว่าให้เราดูรีวิวจากรุ่นพี่ หรือว่าจากเพื่อนคนอื่นๆของเราที่ที่ได้อ่านไปแล้วนะครับ ว่าอ่านแล้วเข้าใจไหมนะครับ อย่างเช่นทุกคนเนี่ยถ้าทุกคนติดตาม TikTok ของ Tiger Rabbit Law เนี่ยนะครับ ผมก็จะเอาหนังสือเล่มหนังสือกฎหมายนะ เล่มที่ผมคิดว่าเอ้ยมันเข้าใจง่ายเว้ยมันอ่านแล้วมันเข้าใจง่ายนะครับ ก็จะมาแนะนำให้กับทุกคนเรื่อยๆอยู่แล้ว แบบนี้เป็นต้น อันนี้ผมก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่ <laughs> ในคณะคนหนึ่งจริงไหมนะครับ ถ้าทุกคน ติดตามแล้วก็ดูทุกคนก็จะรู้ว่าอ๋อหนังสือเล่มนี้นะครับเหมาะนะครับ ซึ่งอันนี้คือผมบอกตรงว่าอันไหนที่ผมแนะนำอ่ะผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันอ่านแล้วเข้าใจง่ายจริงๆนะครับ ทุกคนสามารถที่จะซื้อตามได้แบบนี้เป็นต้นนะ หรือจะดูรีวิวจากรุ่นพี่คนอื่นก็ได้ ที่บอกว่าเฮ้ยเล่มนี้ดีเล่มนี้ดีอะไรแบบนี้นะครับ ทุกคนก็สามารถใช้ตรงจุดนี้นะครับในการอ้างอิงในการซื้อหนังสือกฎหมายของตัวเองได้ นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งวิธีการดูรีวิวนะครับ ก็เนี่ยแหละเนี่ยติดตาม Tiger Rabbit Law ก็คือการดูรีวิวหนังสืออย่างแล้วนะครับ หรือว่าตามกลุ่ม Facebook นะครับของเด็กนิติต่างๆนะครับ อันนี้ก็ติดตามได้เลยกลุ่มหนังสือต่างๆนะครับ ก็ลองไปถามไถ่ลองไปจับกลุ่มถามกันก็ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะประมาณข้อที่สี่นะครับก็คือให้เราเนี่ยทดลองอ่านก่อนที่จะซื้อก็ได้นะครับ อันนี้คือกรณีที่เราไม่ได้ ซื้อทางออนไลน์แล้วกันนะครับ สมมุติถ้าทุกคนไปซื้อที่ร้านหนังสือนะครับ หรือว่าซื้อที่มหาลัยอะไรเงี้ยนะครับ ยังไงเราสามารถที่จะลองไปเปิดอ่านคร่าวๆดูได้นะครับ ไม่ได้ไปนั่งอ่านแบบหมดนะ ไม่ใช่ ก็คือแบบลองเปิดดูสารบัญว่าเฮ้ย หนังสือเล่มนี้มีการอธิบายยังไงลองเปิดไปอ่านสักมาตราหนึ่งก็ได้ว่าอาจารย์เขาเขียนอธิบายมาตราสักมาตราหนึ่งได้เข้าใจเราอ่านแล้วเราเข้าใจในสำนวนเขียนของอาจารย์คนนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับแบบนี้ก็ได้นะอันนี้ก็คือช่วยได้เยอะแต่มันก็จะต้องเป็นกรณีที่เราไปซื้อหนังสือในข้างนอกนะครับที่ไม่ใช่การสั่งออนไลน์นะครับก็แนะนำว่าลองไปเปิดอ่านสักมาตราหนึ่งก่อนนะครับแนะนำให้ดูจากสารบัญก่อนได้นะครับว่าหนังสือเล่มนี้มีการอธิบายเป็นโครงสร้างภาพรวมหรืออธิบายเรียงมาตราเออแล้วถ้าอธิบายโครงสร้างภาพรวมลองเปิดอ่านสักมาตราสินะครับว่า สำนวนเขียนของอาจารย์เนี่ยเราเข้าใจมากน้อยแค่ไหนอาจารย์มีการยกตัวอย่างที่แบบเป็นยังไงนะครับประมาณนี้เราก็สามารถที่จะเลือกดูได้นะครับอันนี้คือข้อที่สี่นะครับก็คือให้เราทดลองอ่านก่อนที่เราจะซื้อนะครับอันนี้ก็คือช่วยได้เยอะเนาะ ต่อมาข้อที่ห้านะครับอันนี้คือวิธีการเลือกหนังสือนะข้อที่ห้าคือดูจากงบประมาณของตัวเองนะครับถ้ามีงบน้อยเนี่ยคือยังไงผมแนะนำนะใครเรียนรามเนี่ยคือหนังสือรามเนี่ยคือราคาถูกที่สุดแหละนะครับแล้วก็ดีด้วยนะถูกนี่ไม่ใช่ไม่ดีนะครับถูกนี่คือเนื้อหานี่คือดีมากนะครับแน่นอนว่าตัวกระดาษเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สู้ของหนังสือข้างนอกหรอกนะครับแต่ว่าเนื้อหาข้างในอ่ะผมบอกตรงไม่แพ้ หนังสือเล่มอื่นเลยนะครับเท่าที่ผมอ่านมาบางครั้งดีกว่าด้วยอ่านเข้าใจได้ง่ายกว่าด้วยนะครับอันนี้ผมบอกเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าใครงบน้อยผมแนะนำว่ายังไงคุณต้องของมหาลัยอยู่แล้วนะแต่ถ้าใครงบเยอะซื้อเล่มอื่นอ่านเสริมได้เช่นเดียวกันนะครับไม่ผิดนะแล้วก็ดีด้วยเนาะแต่พยายามอย่าแบบซื้อจนแบบ ทุกซื้อทุกอย่างเท่าที่จะซื้อได้ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้พยายามเลือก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 สรรว่าเฮ้ยถ้าวิชานี้เราอ่านแค่ของมหาลัยแล้วแล้วเราก็เข้าใจแล้ว ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องซื้อเพิ่มก็ได้นะเอออันนี้ผมแนะนำก่อนแต่ถ้าอ่านของมหาลัยแล้วเฮ้ยติดว่ะ แม่งไม่ค่อยเข้าใจว่ะนะครับอันนี้ก็แนะนำว่าให้ลองหาหนังสือข้างนอกซื้อของมหาลัยอื่นก็ได้นะครับ ซื้อเสริมแบบนี้ดูก็ได้นะครับซึ่งอันนี้ก็อยู่ที่งบประมาณของทุกคนนะครับถ้างบเยอะเนี่ยมันโหตัวเลือกมันเยอะอยู่แล้วนะครับมันจะซื้อขี่เล่มซื้อเสริมยังไงก็ได้แต่ถ้างบน้อยก็มหาลัยมาผมบอกเลยเพียงพอมหาลัยกับฟังคำบรรยายของอาจารย์เพียงพอนะครับอ่ะนะครับอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดห้าข้อนะครับที่ผมเอามาฝากสำหรับวิธีการเลือกหนังสือกฎหมายให้เหมาะกับตัวเรานะครับหลักๆเลยนะครับถ้าทุกคนแบบไม่ต้องคิดอะไรมากนะหลักๆเลยก็คือ ให้ซื้อหนังสือของมหาลัยเนี่ยเป็นหลักและถ้าอ่านของมหาลัยตรงไหนไม่เข้าใจ ลองหาของมหาลัยอื่นนะครับซื้อเสริมซื้อหนังสือข้างนอกเสริม แบบเนี้ยนะครับอันนี้คือโดยสรุปหลักๆจะเป็นประมาณนี้เนาะ และอีกอย่างนึงที่ผมอยากจะฝากไว้ ถ้าทุกคนอ่านหนังสือกฎหมายเล่มไหนนะครับหรือที่แม้แต่เป็นของมหาลัยก็ตามนะถ้าอ่านแล้วงงมากอ่านแล้วมันรู้สึกแบบมันตื้อไปหมดนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องฝืนอ่านไปจนจบก็ได้นะครับ ลองหาเล่มอื่นมาอ่าน ดูก่อนว่าเฮ้ยเล่มอื่นมันอ่านแล้วเข้าใจง่ายกว่าหรือเปล่าถ้าเล่มอื่นมันอ่านแล้วเข้าใจง่ายกว่าก็ใช้เล่มอื่นเนี่ยนะครับเป็นเล่มในการอ่านหลักไปแทนเราใช้เล่มที่เรามีอยู่แล้วที่เราอ่านแล้วงงอ่ะเป็นเล่มในการอ่านเสริมไปก็ได้เพราะบางทีจุดที่ อ่าหนังสือเล่มที่เราอ่านแล้วรู้สึกงงเนี่ยจุดนั้นอาจจะอ่านไม่เข้าใจแต่เราอาจจะอ่านเข้าใจในจุดอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็จะฝากเอาไว้เนาะ ว่าก็วิธีการเลือกหนังสือก็จะประมาณนี้เลยนะครับสุดท้ายนะครับใครนะครับที่เรียนกฎหมายอยู่นะครับเรียนคณะนิติศาสตร์อยู่นะครับตอนนี้นะครับคอร์สติวกฎหมายนะครับของผมนะครับของ Tiger Rabbit Law เนี่ยตอนนี้มีกฎหมายวิชาหนี้นะ วิชาหนี้ก็คือกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยหนี้เนี่ยแหละไอ้วิชาที่เด็กนิติพูดกันว่ามันยากเนี่ยนะครับวิชาเนี้ยตอนนี้นะครับมีแล้วนะครับเท่ากับว่าตอนนี้คอร์สติวกฎหมายนะครับจะมีทั้งหมดสองวิชานะก็คือมหาชนนะครับกับกฎหมายหนี้นะครับอันนี้ทุกคนสามารถที่จะดูรายละเอียด แล้วก็สั่งซื้อได้ในใต้ description เลยนะครับกฎหมายวิชาหนี้เนี่ยผมบอกก่อนว่าจะเป็นคอร์สในลักษณะเดียวกับมหาชนเลยนะครับก็คือเรียนในกลุ่มปิดนะครับเป็น Facebook Group นะจำนวนชั่วโมงเนี่ยทั้งหมดนะตอนนี้นะอยู่ที่เจ็ดชั่วโมงก็คือแบบรวมทั้งหมดเจ็ดชั่วโมงแล้วก็มีการรวบรวมเนื้อหานะครับทุกอย่างผมรวบรวมมาให้อย่างดีนะครับแล้วก็เรียบเรียงอย่างเป็นระบบนะครับผมรวบรวมจากหนังสือกฎหมายหนี้หลายเล่มนะครับแล้วก็จากคำบรรยายของอาจารย์ด้วยนะครับแล้วก็รวบรวมเรียบเรียบเรียงมาเป็นบทของตัวเองนะครับเพื่อให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายที่สุดเป็นโครงสร้างภาพรวมทั้งหมดเจ็ดชั่วโมงนะครับทุกคนฟังเจ็ดชั่วโมงเนี่ยผมมั่นใจเลยทุกคนเข้าใจโครงสร้างของหนี้ทั้งหมดแน่นอนนะครับเป็นการปูพื้นฐานวิชาหนี้ที่แบบครบถ้วนนะครับผมบอกเลยว่าครบถ้วนเวลาทุกคนเรียนจบปุ๊บไปฟังคำบรรยายอาจารย์ต่อโอ้โหมันสบายแล้วนะครับหรือไปอ่านหนังสือต่อโอ้สบายแล้วเพราะทุกคนเข้าใจภาพรวมทุกอย่างหมดแล้วรวมถึงรายละเอียดด้วยนะนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในคอร์สนะครับเป็นคอร์สตลอดชีพนะหมายความว่านะครับวันหนึ่งถึงแม้ทุกคนจะสอบผ่านไปแล้วนะครับซึ่งถ้าทุกคนเรียนแล้วคุณตั้งใจยังไงมันผ่านอยู่แล้วล่ะถ้าสอบผ่านไปแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเราสามารถทิ้งได้เลยอันนี้รู้ใช่ไหมนะครับแต่แน่นอนเวลาเราสอบผ่านปุ๊บเราต้องไปโฟกัสในวิชาอื่นใช่ไหมพอเราไปโฟกัสในวิชาอื่นบางทีมันอาจจะทำให้วิชาที่สอบผ่านไปแล้วนะครับเราลืมได้แน่นอนอยู่แล้วมีโอกาสลืมสูงแต่เราอาจจะไม่ได้ลืมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่มันอาจจะแบบ <laughs> ลืมสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่คนนะครับแต่มันมันจะต้องลืมบ้างอยู่แล้วนะครับซึ่งการข้อดีของคอร์สตลอดชีพคือเวลาที่ทุกคนลืมแล้วอยากกลับมาทบทวนอย่างเช่นอ่าจบไปปุ๊บอาจจะไปเรียนเนต่อใช่ไหมแล้วแบบรู้สึกแบบเฮ้ย วิชาวิชากฎหมายหนี้หรือวิชาอะไรก็ตามที่ทุกคนซื้อคอร์สจากผมไปเนี่ย เฮ้ยมันแบบจำไม่ได้ว่ะว่าแบบเออวิชานี้มันมันพูดถึงเรื่องอะไรบ้างวะจำไม่ได้ทุกคนสามารถเข้ามาเรียนทบทวนในคอร์สนี้ได้ตลอดเลยนะครับและที่สำคัญคือถ้าในอนาคตมีกฎหมายที่เกี่ยวกับหนี้ แก้นะครับผมอัปเดตในส่วนที่แก้ไขให้เลยนะครับฟรีๆอันนี้อัปเดตให้ตลอดอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรียนตรงไหนไม่เข้าใจนะครับก็สามารถที่จะถามคำถามในกลุ่มนั้นได้เลยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นคอร์สติวนะครับวิชานี้อันนี้ก็ฝากไว้นะครับตอนนี้มีสองวิชาแล้วนะครับมหาชนกับหนี้มหาชนก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าใครที่สอบไม่ผ่านสักทีเรียนไม่เข้าใจนะครับก็สามารถซื้อคอร์สมหาชนไปเรียนได้นะครับรูปแบบเดียวกับกฎหมายหนี้เลยนะครับมหาชนจะอยู่ที่ประมาณสี่ชั่วโมงกว่าๆนะครับหนี้อยู่ที่เจ็ดชั่วโมงนะครับเพราะวิชาหนี้เนี่ยเนื้อหาเยอะจริงๆนะครับมาตราเยอะนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครสนใจนะครับคอร์สสองอย่างนี้นะครับทุกคนสามารถดูได้ที่ใต้ description เลยนะครับนะช่องทางการสั่งซื้อจะมี Line แอดนะครับเพจ Facebook นะครับ Shopee นะครับแล้วก็ใน TikTok ก็สามารถเข้าไปดูตะกร้าในนั้นได้เช่นเดียวกันเนาะอ่ะอันนี้ก็ขายของประมาณนี้แล้วกันนะอันนี้ก็ฝากไว้นะสำหรับใครที่เรียนไม่เข้าใจนะครับก็อยากจะให้ทุกคนแบบเรียนกฎหมายได้ง่ายขึ้นจริงๆเนาะโอเคนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้กับ Tiger Rabbit Law ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมโป่ง Tiger Rabbit Law ก็ลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ